มีรู้มองกล้องหมดแล้ว
มามองกล้องมากล้อง
มีอะไรที่แบบกังวลไหมตอนนี้แบบว่าที่แบบรู้สึกติดขัดอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นเรื่องแบบชุดยังได้ไม่ครบเลยค่ะ
กี่ชุดลูกกี่ชุดเออ
กี่ชุดเอาแต่กี่ชุดก่อน
ตอน นี้ที่ list ไปที่ไปคุยแน่ๆแล้วก็น่าจะมีประมาณ4
อ๋
ใช่ใช่ใช่
มาจากต่างประเทศกี่ชุดคะลูก
อ
จากต่างประเทศหนึ่งชุดค่ะ
อ๋อ
นอกนั้นก็แบบเป็นแบรนด์ไทยค่ะ คิดว่าน่าจะพอค่ะ
ฝั่งเรานี่ยังไม่พร้อมฝั่งเจ้าบ่าวเป็นไงบ้างชุดเจ้าบ่าว
ค่ะ ฝั่งชุดเจ้าบ่าวก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบไปคุยกันร้านส่งร้านสูทอะไรแล้วเรียบร้อย
อันนี้ final เรื่องสถานที่อะไร
เรียบร้อยแล้วค่ะสถานที่เรียบร้อยมีดุสิตหนึ่งที่ค่ะ
ที่ไหนนะ
แล้วก็มีลินแอดเรนทรี
ก็คือเป็นพิธีเช้า
ได้ค่ะ ใช่ มีพิธีเช้ากับงานฉลองจะแยกวันกันค่ะ
ทีมเป็นไงทีมเป็นไงทีมเป็นไง
ธีม งาน
ธีมเป็นmusic festival อยู่แล้วค่ะ ใช่ แต่ว่าก็จะมีงานที่เป็นแบบทางการอันนึงที่เป็นแบบ proper หน่อยหนึ่งงาน
ซึ่งน้องใหม่ก็จะร้องประมาณ20เพลง
โอ้โห
โอ้โห
เพราะเป็น music ไง
อ่ะ ใช่ใช่แต่ก็มีวงมาเล่นค่ะ
เออ เจ้าบ่าวจะร้องเพลงอะไรก่อนลุ้นเนี่ย
เจ้าบ่าวเล่นกีตา
นี
โอ้
ร์เจ้าบ่าว request เล่นกีตา
่
ย
ร์
แขกเป็นไงแบบลงตัวไหมแบบ 8,000 คน
ค่ะ อุ้ยไม่ถึง 8,000
โอ้ยยอมยอม
จริงๆ แขกยังไม่ได้แบบ list แต่ว่ากะจำนวนคร่าวๆไว้ค่ะ
เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวใครคะแบบในวงการ
ค่ะอันดับหนึ่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอยู่แล้ว เพื่อนเจ้าสาว
เออเขาบอกว่าใบเฟิร์นมีแฟนแล้วจริงปะลูก
เออใช่
ค่ะไม่ได้อัปเดตเรื่องนี้เลย
อันแน
อ้าวก็จะมาเป็น
ไม่น่ามี
่
เพราะว่าถ้ามีต้องรู้แล้ว
จะ
นี่ยังไม่รู้
เอาเหรอจ้า
อุตส่าห์หลอกถามเออแล้วเฟิร์นเขาเตรียมตัดชุดอะไรไหมคะ
ถาม เราตัดให้
ค่ะ
ยายเฟิร์น
เดี๋ยวเรามีตัดให้ค่ะ
อ่
เดี๋ยวแบบว่าส่งภาพไปให้เลือกนะ
เขาว่าไงบ้างเขาตื่นเต้นไหมกับเราแบบ
ค่ะ แล้วตื่นเต้นเขาก็ดีใจด้วยเขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่ามีลูกเมื่อไหร่เนี่ยขอเล่นกับลูกหน่อยนะ
อุ้ย
อ่
ไปถึงมี
บอกขอ
า
ลูกแล้ว
จะไปเล่นกับลูกทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เป็นแม่ทูนหัว
ค่ะ
เป็นแม่ทูนหัว
ให้เป็นแม่ทูนหัวเลย
เออ
แล้วนอกจากเฟิร์นมีใครอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าสาวเพื่อนเจ้า
นอกจากเฟิร์น
พี่กี
สาว้
พี่กี้แล้วก็มารีน่าแม่สื่อก็ต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่แล้วค่ะ
เออ
อืม
เอาทำไมเขาถึงคุยเรื่องลูกกันเหรอ
ค่ะ
แผนว่าปล่อยมีลูกเลยเหรอสมมติว่าตอนแต่งงานเสร็จอะ
จริงๆเราก็ plan ไว้แบบคร่าวๆกว้างๆว่าแบบโอเคแต่งเสร็จปุ๊บแล้วก็เอออยากมีเลยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าก็ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
มีเลยอืม
แต่งานหนูในวงการเยอะมากหนูจะ bye bye ไหมลูก
ไม่ไม่ค่ะ ตอนนี้ขยันทำงานมากยังติดต่อมาได้อยู่นะคะ แต่งงานแล้วก็ยังอยากทำงานอยู่ค่ะ
แต่โทษนะลูกมันเป็นเมียคนรวยอะลูกทำงานเลยเหรอ
แม่
เรา
แม่แม่
ก็ต้องทำงานนะคะเราขยัน
เออ
เออ
ทำงาน คือเขาบอกว่าจริง
เออ
ๆ แต่งงานไปแล้วเราก็ต้องไม่หยุดทำงานค่ะ
แต่คุยกันแล้วใช่ไหมเขาโอเคไหมว่าเรา
โอเคค่ะโอเค
รับได้ปกติ
ไม่แต่เราต้องทำหน้าที่แม่คุณไอคุณหมายว่าแม่บ้านแม่บ้านแม่บ้าน
จริง ๆ เดี๋ยวนี้ จริง ๆ แม่บ้านทำงานไปด้วยก็ได้นะคะ
เอ อกับข้าวเป็นไงฝีมือทำกับข้าวเราเป็นไง
เออ
อาหารไทย แต่เขาอาจจะแบบไม่ถนัดอาหารไทยเท่าไหร่ตอนนี้พยายามฝึกทำสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่
อันนี้ถึงขั้นต้องเข้าคอร์สไปเรียนแบบการเป็นแม่บ้านเลยไหม
อุ๊ยเดี๋ยวนี้เปิดดู YouTube ได้สบายมากค่ะ
การทำอาหารอ่ะ อ๋อจริงเหรอเจ้าเก่งขนาดนี้เลยมา
ได้ลองทำให้เขาชิมบ้างหรือยัง
ลองแล้วค่ะลองแล้วค่ะ
เป็นยังไงเขาว่าไง
เขาบอกว่าโอเคใช้ได้ แต่ว่าเผ็ดไปนิดนึงเป็นคนติดแซบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เอาเป็นว่าเชิญสื่อไหมพี่
เชิญอยู่แล้วค่ะ
เออ
เชิญอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้วยนะคะ เดี๋ยวส่งเชิญไปค่ะ
ได้เลย
อ่า
บุฟเฟ่บุฟเฟ่นะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บุฟเฟ่
จะอัปเดตงานแต่งงานแล้วงานในวงการตอนนี้มีอะไรบ้างที่มายังต้อง
ก่อน โอ้ล้าน
ค่ะ
control อยู่
เรื่องอ่ะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีใน Years of You อะค่ะ กับทางช่องวันที่กำลังจะ
อ่าฮะ
on ที่เล่นกับน้องเอมด้วย แล้วก็มีน้องเชอปรางด้วยค่ะ
อ๋อเองด้วยกันเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่ on air อยู่ก็มีมูเกิลทางช่องโมโน แล้วก็เพิ่งเปิดกล้องไปเมื่อวานสดๆร้อนๆ เรื่องฝนล้านฤดูค่ะ
แล้วเรา
ทำงานอย่างต่อเนื่อง
แล้วเธอจะเอาเวลาไหนไปเข้าคอร์สเจ้าสาวคะ
<laughs> ให้คิวเขาแล้วบอกว่าปิดกล้องพฤศจิกายนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะแบบจัดงานจะต้องยุ่งงานแต่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ พูดแต่คอร์สเจ้าสาวมันก็ใช้ระยะเวลาหลายเดือนนะมาย
3 เดือนเ
ฮะ
เออ
นี่ยถึงบอกว่าทำงานไปด้วยได้ค่ะ
ปิดกล้องพฤศจิแล้วแต่งธันวาเลย
เออ
แต่งทันวันเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ
แบบไม่ลืมหูลืมตา
นะฮะ
<laughs> หนูว่าแบบก็เสริมสวยไปด้วยแบบถ่ายละครไปด้วยก็ได้ชิว
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอเค
ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วาสนาน้องมา